สวัสดีครับ วันนี้เคนโซจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เดอะก๊าบฟาร์มคาเฟ่ครับ ที่นี่เขามีให้ทำพิซซ่า และกิจกรรมอีกมากมายครับ วันนี้เคนโซทำคลิปให้ดูแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้เคนโซก็รอกรอยู่นะครับ กรก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเติมพลังด้วยนักเก็ตเฟรนช์ฟรายและเครื่องดื่มที่เขาเรียกว่าโกโก้ครับ
เดอะก๊าบฟาร์มคาเฟ่
เคนโซมากับใครครับ
กรอนจ้ะ
ก่อน
กระดกลิ้นด้วยนะจ๊ะ
<laughs>
เป็นรอเรือไม่ใช่รอลิง
ชน เออ
To realize
มาแค่นี้จ้ะ
it's alright to not be fine.
360 อ่ะอีกแล้ว
ตอนนี้เราก็เติมพลังกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเครื่องเล่นกันดีกว่าครับ ขอร้องเพลงแป๊บหนึ่ง โอ้เย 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 โอ้เย
ทำดีๆ เป็นยูทูบเบอร์ชวนเล่นยังไง
สนามที่นี่เขา กว้างใหญ่และสะอาดมากครับ เคนโซวิ่งเล่นที่นี่สนุกมาก
โอ้เย โอ้เย โอ้เยลงมาเลย
อ่ะเลื่อนลงมา
ก้อนก้อนก้อนลงเดี๋ยวเพิ่มมันแรงด้วย
ระวังโดนน้องด้วยนะครับ หนึ่งสองสาม
โอ้เย โอ้เย โอ้เย
Hometown, went to bed at noon. Couldn't put my
หลังจากที่เราเล่นกันเสร็จแล้วเราก็จะ
ไปจ่ายตังค์กันก่อนครับ เราจะมาทำพิซซ่า
ไปทำพิซซ่ากัน
ทำพิซซ่ากี่บาทเหรอครับ
ถาดละ179
เท่าไหร่
ค่าพิซซ่าวันนี้ก็179 บาทครับ เคนโซไม่ได้ขอเงินแม่ซื้อครับ เคนโซเก็บเงินซื้อเองครับ เราไปทำกันเลย พอเคนโซมาถึงเตาพิซซ่าเขาก็จะให้ตกแต่งกล่องกันก่อนนะครับ
ก็แต่งเป็นกล่อง
เคนโซแต่งเป็นธีมสวิตเกมในซีซั่น2ครับ นี่คือแป้งทำพิซซ่าเดี๋ยวเราไปนวดกันเลยครับ
แป้งกันนะครับ นี่
แง
นวดแป้งอะไรครับ
นวดแป้งพิซซ่า
Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you.
Can you come through?
เดี๋ยวเราก็ทาซอสนะครับ
แต่ตอนนี้คิดว่า
ต่อไปเราก็ใส่ท็อปปิ้งนะครับ นี่ใส่
อันนี้เราจะทำหน้าอะไรครับ
หน้า เยี่ยมครับ ก็ใส่แฮมนะครับนี่ ต่อไปก็ใส่ปูอัดนะครับ ปูอัดแน่น แล้วปูอัดแน่น ต่อไปเราก็ใส่ชีสนะครับใส่เยอะๆเลย
ใส่หมดเลย
เบิ้ลชีส
Waiting for the come.
น้องจะเข้าเตาอบแล้วครับพิซซ่าฮาวายเอียนของเคนโซไม่ได้ใส่สับปะรดลงไปในพิซซ่านะครับ อบ 5 นาทีถึง 10 นาทีนะครับ อันนี้เป็นเตาดิน
Not be fine on your own.
เอาอีกครั้ง
เอาพริกไทยใส่กัน
วิอันนี้
เอาตัวไปเลย
อันนี้พิซซ่าของเคนโซสุกแล้วนะครับ เราแบ่งกันเลย แล้วใส่อันนี้ลงไปพิซซ่าฮาวายเอียน มะเขือเทศ มะเขือเทศสาธุ
เห็ดน้ำแดง
มะเขือเทศสาธุ ไปเอามาจากไหน ดูช่องเกียร์มาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
And there's one thing that I need from you.
พิซซ่าฮาวายเอียนของเคนโซเสร็จแล้วน่ากินไหมครับ
To do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently.
ต่อไปเราจะไปทำสายไหมกันนะคะของเคนโซ เอาบลูเบอร์รี่แต่ไปเอาแอปเปิลเขียวเหมือนก่อน โอ้ของกรใหญ่มาก ของกรเป็นแอปเปิลเขียวครับ ของเคนโซเลือกแอปเปิลเขียวเหมือนกัน
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in
มาดูฝีมือเคนโซกันครับ โอ้เหมือนธรรมดาเลยนะครับ ของกรใหญ่มาก สายไหมของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บไข่ เป็ดกันเลย
ไปให้อาหารแพะกับ เก็บไข่ของกอล่ะ ให้อาหารเต่าค่ะ
โอเค
And there's one thing that I
ไปเลย ไปทางไหนไปเลย
Can you come through?
อุ้ยน้องเดินตามหนูไปแล้วโซ่
ไข่
<laughs> ได้6 ฟองลูก เก็บคนละ3 ฟองถือตะกร้าไป เอาอาหารใส่ในตะกร้าก็ได้ลูก เออระวังเหยียบคลี่นะลูก กระต่ายไปให้อาหารกระต่ายไปด้วยกันไป
ของการกระต่าย
ใช่ครับ
อันนี้แพะ
โอ้นี่ไงเนี่ยน้องอยากกินแล้วเนี่ย
ว่าไปเทฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
ค่อยๆเทนะลูกมาให้ทุกอันนะครับ แบ่งๆกันครับหนูก็ถือไว้สิของแขนไว้ เคนโซมาให้อาหารกระต่ายกับก้อนเร็ว
เอ้าอันนี้คืออาหารอะไร
อันนั้นน้องแพะลูก
แพะ
เอามา น้องน่ารักอะ แต่น้องไม่หิวแล้วน้องกินทั้งวันเลยเนี่ยอ่ะต้องดิ้งดิ้งดิ้ง
I might lose my mind. Waking when the sun's down,
ต้องใส่ตะกร้า ให้เอาใส่ปากมันเลยเหรอ
riding all these highs, waiting for the calm down.
โหยมาก เลย
Walk these streets with me,
เดี๋ยว
I'm doing decently.
มันจะไม่ลงแล้วมันจะเลยมันจะไม่ลงแล้ว
อานาวไม่ได้กินอะไรมา
หิวโหยมาก น้องเก็บไว้กินมากหมดแล้วจ้า ไปเก็บไข่เลย
หนูไม่เล่นกับน้องกระต่ายหน่อยเหรอ
หมดแล้วไปไหน น้องกระต่ายจ๋า
เอาขวดเปล่าให้คุณตาลูก
น้องกระต่ายจ๋าอย่าเป็นคนขี้เกียจนะตอนที่แข่งกับเต่าอ่ะ
ลูบหัวมันนะ ลูบหัวมันหน่อย ลูบหัวมันหน่อยเนาะมันไม่กัดลูกลูบหัวได้
ใช่ มันแพ้เต่า ตอนหลังอย่าขี้เกียจนะ
อ๋อ
อย่า โกรธ
อุ้ยทำไมตาสวยจังเลยอ่ะทำไมน้องน่ารักจังอะ
เต่า
น้องน่ารักจัง
เขาชนะเอานะ
Ain't got much to do.
ไป
แต่ว่าปุ๊กปิ๊ก
ก่อนจะไม่รอแล้วนะจะไปเก็บไข่ค่ะ
Couldn't put my phone down.
เรามาเก็บไข่เป็ดกันเลยครับโหใหญ่มาก เดี๋ยวเราเอาไปให้ พ่อดีกว่าค
นี่
ไหนล่ะ
รับ
โอเค
ไข่ใหญ่มาก
ครบยัง ฉันครบแล้ว
คนละ3 ลูกนะครับ
ของก้อน3แล้ว
นะครบยัง ไหนดูดิ
1 2 3 4 5 6
These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination.
แล้วคนตรงนี้กี่บาท
จะเอาเหรอลูก
ใช่ เอาลูกชิ้น
กิจกรรมสุดท้ายของเคนโซนั่นก็คือทำป๊อปคอร์นนั่นเอง เราไปทำกันเลย
เนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้นี่
ใครที่กินต้องใส่อันนี้ก่อนครับ ก้อนสีแดงแล้วก็ไฟแช็กเขาจะมีไฟ
แล้วก็มีอัน ต้องเอาอันนี้ลงถ้วยก่อน
มาให้ครับ
แล้วก็เอามาจุดไฟ
แล้วก็ จุดไปเลย เดี๋ยวละ อู้เสียงดังมากดูนะครับ
มันจะพองๆเป็นป๊อปคอร์นเหรอลูก
อะไรดีครับ เอาป๊อปคอร์นล็อกอะไรดีครับ
เดี๋ยวมันจะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะลูก
วันนี้ลูกค้าดีอ่ะ
แปลว่ารถที่มันไม่มีรถอะครับ
ไม่ใช่ แปลว่ารถเริ่มต้นเลยที่เขาทำมาน่ะ
ไม่ใช่แปลว่า รถเริ่มต้น
ครับชีสเข้าไปได้เลย
เดี๋ยว เราใส่ให้หมดเลยเนาะ
ระวัง
เค็มปะ
อร่อยไหม
ร้อนไหมระวังร้อนด้วยนะ
สองครับ อร่อยครับ ชีสเข้มข้นเลย
รสเข้มข้น
กิจกรร มในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะที่ดูคลิปของเคนโซ
ครับ
ใครที่ดูจนจบขอส่งรูปอีโมจิ รูปเป็ดมาคนละ1รูปนะคะ ใครจะมาที่นี่ดูแผนที่นี้ได้เลยนะครับ เคนโซบ๊ายบาย สวัสดีครับ
To realize.